สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีป้องกันบุคคลที่สามหรือพวกสแกมเมอร์ที่จะดักฟัง เสียงเราจากการสนทนานะครับ เรามาลองทำตามดูตามนี้นะครับอันดับแรกเข้าไปตรงที่ ตั้งค่ารูปฟันเฟือง นะครับ เข้าไปตั้งค่าตรงรูปฟันเฟืองเสร็จแล้ว ก็เลื่อนหา ตรงที่เป็นรูปฝ่ามือนะครับ เขาจะเขียนว่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยกดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจนเจอคำว่าไมโครโฟนกดเข้าไปเลย ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับถ้าของใครเป็นเครื่องหมายสีเขียวอยู่อย่างนี้ก็ปิดลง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  ปิดลงให้หมดนะครับเพื่อป้องกันบุคคลที่สามหรือพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ที่จะแอบ ดักฟังแล้วก็ เอามาแอบอ้างเรานะครับหรือไปแอบอ้างคนอื่นดักฟังเสียงเรานั่นแหละ นะครับเอาเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วก็กลับไปที่หน้า ปกติแล้วก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเข้าไปตรงที่เราจะโทรออกนะครับ ปึ๊บมาถึงหน้าออกแล้วกดดอกจัน สี่เหลี่ยม แล้วก็กดสองหนึ่งกดสี่เหลี่ยมอีกทีแล้วกดโทรออกครับ รอสักครู่เมื่อโทรออกแล้วท่านจะเห็นข้อความแบบนี้ นะครับก็อ่านดูนะครับเขาบอกว่าการซักถามการตั้งค่าสำเร็จการโอนเสียงกับสายทั้งหมดปิดใช้งานนะครับก็อ่าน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 ออกมาเรื่อยๆทุกข้อนะครับจนถึงข้อสุดท้าย การซักถามการตั้งค่าสำเร็จการโอนสาย เข้าถึง P A D นั้น กับสายทั้งหมดปิดใช้งานแสดงว่าบุคคลที่สามที่เราจะโทรเข้าโทรออกหรือว่าใครโทรมาหาเราบุคคลที่สามก็ไม่สามารถจะดักฟังหรือว่าได้ยินว่าเราคุยอะไรกันอันนี้เป็นการป้องกันลองไปทำกันดูนะครับ ชื่นชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากครับผม